สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกนะครับในรุ่น NETA X นะครับวันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการตั้งค่าโซนนะครับ เปลี่ยนเวลาแล้วก็ภาษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
ครับ เริ่มต้นจากการที่เข้าไปที่ตั้งค่าครับ ถ้าเกิดหน้าจอเป็นภาษาจีนครับ ให้เลือกฟังก์ชันตัวนี้ครับที่เป็นรูปฟันเฟือง
ครับผม
ครับเลือกลงมาด้านล่าง ครับ ด้านล่างสุดเลยแล้วกดด้านนี้ครับ อันที่สองครับ
อันที่สองครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นการเลือกเปลี่ยนภาษานะครับ ให้เราก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทย
เป็นไทยนะครับ
สีฟ้าคือตกลงครับ
ครับผม
หลังจากที่เปลี่ยนภาษาไทยเสร็จปุ๊บนะครับ
โอเค
กดย้อนกลับครับ ตั้งค่าโซน
โซน
ครับ แล้วก็เลือกมาตรฐานเวลานะครับ
ครับผม
เลือกเป็น GMT บวก07นะครับ
ครับผม
คือตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับ
เวลาอินโด
เวลาอินโดโอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย ใช่ครับ
เวลาเที่ยงนะครับ ตรงกันไหม
ตรงกันเป๊ะ
โอเคครับ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ